อันแล้วมายืนโซโลสิเว้าหยังก็บ่เว้า
เอาสิโอ้ยกระจักแล้วเนาะอุ้ยผู้ใดถามมาจังไหนสวัสดีครับเฮ้ยนอกว่าสวัสดีสวัสดีคน
สิให้แพ้เป็นอาเนาก็บ่ให้เป็น
มีสัมมาคารวะโอคารวะนี่
จนตื่นเบิดข่อยเป็นโรคหัวใจอยู่
ข่อยหูจักอยู่ว่าเจ้าใส่เสื้อมานี่เจ้าต้องลำเพิ่นให้ข่อยฟังแม่นบ่
โอ้
เสียลำเพื่อนบ่ครับนี่
ลำเพิ่นกับชุดเหลี่ยมภาพ
เออก็ว่าแน่เนาะว่าอยู่
อันนี้
ก็แบบทางฟังพูน
ฟังใด
ฟังไหน
ทั้งพี่น้องทั้งฟัง
ฟังใด
เวียงจันทน์
โอ้พี่น้องทั้งสปป
แม่นสปปลาว
เอา
ข้าน้อยเนี่ยเป็นมาจากทางสปปลาว
สิล
สป
ลำสุพีสุน้องฟัง
เอา มัน มีลำหยังแน่
อู้มีลำภูไทย
เออลำภูไทย
มีขับพวน
เออ
ขับเชียงขวง
เออ
เออ
ขับทุ่ม
เออ
ข่อยเออไปนำสิข่อยบ่จักดอก
ก็หลาย
ครับ
ยังอีกบัด
ลำคอนสวรรค์
โอ้หลายอย่างหลายแนว
สวรรค์นี่ข่อยหูจักอยู่ฝากแจ้งข้อไปหันกับแม่นค้อนสวรรค์แล้ว
เออเอา
มันบ่แมนอำเภอคอนสวรรค์
ทางผุนลำค้อนสารนี่มาหาแนว
เอา
หานา
เฮ้ยมันบ่แม่น
สั้นเด้อไอ้ลำคอนสวรรค์คืนสวรรณเขตสวรรณเขตพุ่น
เออ
โอ้มีค้อนสวรรค์นำ
พูดละทางพูดละ
แม่น
ทางฟังพูดละพูดละ
แข็งสวรรณเขตเออมาแข็งสวรรค์
ฝากของฝากของ
แมน
แม่นฝากของทางพุ่น
มุกดาหารมุกดาหาร
ไปทางเชียง
แม่น
เชียงคานพุ่นนะ
มุกดาหาร
เว้ยก็ยังว่ามุกดาหารไปเสียง
ก็ยังมาสวรรณเขต
เอามาของอยู่เชียงคานก็มีของ
เว้ยจะมันวนไปจักไกลๆ
แต่ว่ามื้อนี้
เออ
น้องนี่สิเอา
เอา
โอ้ยน้อง
เมื่อหลายบ้านแต่นอกบ้าน
มาฝากเนาะมาฝากมาตอน
เออ
โอ้สิล่ำหยังบัด
สีพันดอน
ลำสีพันดอนบ่
พันดอน
เล่าไต้
พุ่นน่ะ
เออเล่าไต้แท้
ความทั้งพี่ม่วนพุ่นน่ะ
น้องคนเล่าไต้
โอ้
อันที่ว่าอ่อน
คือกัน
ไม่ไม่เอาจะลองว่าลองเซฟ
ลองว่าดูลองว่า
ลองว่า
อ่อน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 ข้ามองเจ้านั่นอ่อนอ่อน
ยังก่ออ่อน
เอากับอ่อนอ่อน
ๆไม่ยังอ่อนๆจะว่ายังข่อยอ่อน
แก้มเจ้าอ่อนอ่อน
ๆโอ้ยบ่อ่อนนี่ขันซ้ำนี่ดอกบ่ข่อยว่าจะว่าหยังหันมอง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 ขมองเอียง
แก้มแก้มหมอหมอแก้มน้ำมันสิมาหมอแก้มแก้มแก้มเก่าอ่อนอ่อนแหม
จะว่าเป็นบ่นั่นจะว่าเป็น
บ่แม่นแก้มมองมองนี่ล่ะ
อ่อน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 ปัญญาเจ้าดอกอ่อนอ่อน
เจ้า
นครสวรรค์บัด
แม่นจังสันบ่แม่นก้อนสวรรค์เลยนั่น
ที่เอาลองว่าให้ข่อยฟังมากันน่ะ
เอาจังสี่ขอสีวาสีพันดอน
เออสีพันดอนเนอะ
เล่าไต่ปากซี่ผ้าไปเที่ยวคอนพะเพง
โอ้
โอ้เจ้าหลงเจ้าหลงจัก
มีบอญี่ปุ่นน่ะมีบอญี่ปุ่น3,600มีบ่
ไป
อยู่อยากไปอยู่
บ้านข่อยมีฮอด
5,000
โอ้ย มาหลาย
กดไลค์ กดหัวใจ กดแชร์ ฟังสีพันดอน
บัดนี้ สีพันดอนขอนแก่นสีไทยก่อนซ้อนกายเป็นเสียงลำภาคใต้ ลำฮ้องสู่ท่านฟัง เว้าพื้นความมั่งคั่ง อุดมหังสวยงาม สีพันดอนลือนามสาเซ็งไส้กอง สมคือคนขานยอง สีพันดอนแดนต่ำ ตามหมู่ธรรมชาติเสื้อเครือไตตาดพระเพ็ง เสียงประดังเป่งเป่ง น้ำโตนตาดลีพี มีมนต์ขลังเสน่ห์หัก สักส่วนพยายาม อันว่าลือลือกองเป็นเสียงกองกองซา เขตจำปายานไต พระเพ็งกองสาลือ นั่นก็คือต้นไม้มณีโคตรคำเลือง เป็นขวัญใจชาวเมืองเขตโค้งแข็งไต เป็นลูกค้าพันธุ์ไม้มณีคำสามงา ดังมาลาอวดเอ พระเพ็งไตสง่างาม เชิญไปยามแก้วกำ เขตด่านแดนคอน คอนสะดำคอนสวง หลวงไหลกระแสน้ำ
โอ้ย ม่วนเด้พี่น้อง ม่วนเด้ มาเบิ่งแล้ว อย่าลืมกดใจให้ข้อยแน่ กดไลค์ก็ได้ กดแชร์ก็ได้ กดติดตามก็ได้ ขอบคุณท่านผู้สู่คน
ขอบใจหลายเด้อ
ขอบใจ ให้อยู่ดีมีแฮง ให้อยู่แดงมีฮี เบิดหนี้เบิดสิน กินข้าวแซ่บนอนหลับเด้อพี่น้องข้อยเอ๋ย
ถูกรางวัลที่ 1 ต่องวดต่อไป
ให้ถืกทุกคนเด้อ รางวัลที่ 1 ข้อยสิไปหาเจ้า ไปยืมเงินนำเจ้า มาใช้หนี้ ธ.ก.ส. แม่เอ๋ย
บัดนี้ สีพันดอนแดนไตสมคำคนซาเป็นปูปลาเล่าเขาอุดมด้วยทรัพย์สิน อันว่าอยากกินเขาก็เฮ็ดให้ทำนา อยากปลางอยหัวเหือวานแหลงน้ำ คายคำแรงลงคอยเห็นเหือขึ้นลองลมปัดฟองหยวกโยยินสะอื้นอ่อนใจ สาวประมงก็ได้ ตึกตรงไหลมองมีปลาตองปลาบอนปลาเอื่นพุ่นเพีย
โอ้ยอยากเด้
เมื่อหาปลามาใด มีแกงปิงจีมีแก้วบีแก้วสมมกต้มปนปลา มีกุ้งลาบและกอยสร้อยสาปักปันกินตึงเผ็ดตึงมันจนเหือไหลไข่ย่อย
โอ้ยกำลังดี
ลอยลงเนื้อจมพื้น ลอยลงเนื้อจมพื้นอุดมดีผู้มีภาคหลากไหลตามบางน้ำอุดมด้วยหมู่ดอน ดอนโค้งยาวอาบเอลอยเด่นกลางคลองงามน้ำนองฟองเฟือนตะลิงสั้นทรงยาน ดอนขานดอนพิมานพร้อมดอนเลียงเคียงคู่อยากเป็นสู่หม่อมน้องเชื่อขามลองลอย
โอ้ยเนาะ
ดอนกวยงามอาพีประดับพืชแนวพันธุ์มีเผาตาลแนวหวานม่วงมันลำไร มีทางดอนซ้อนสั่งบักโมหวานเขาจา
เว้ามากกว่าอยาก
มีทางดอนซ้อนสั่งบักโมหวานเขาซาเขตน้ำป่ายานไตเขตจำป่ายานไตเซินผ่านนาแลสม
มาเด้อพี่น้องเอ๋ย สอนเด้อพี่น้องเอ๋ย ถึงเวลาลงแล้วสีพันดอนที่ข้องอวยลาก่อนเด้อพี่น้องลุงป้าคู่สุขน
โอ้ ละนอ
โอ้ เป็นหยังมีฮอดกังฟู
อ๋อท่าไดโนเสาร์ขอนแก่น
เป็นหยัง
โอ้
ไดโนเสาร์ภูเวียง
ติ ว่ามันอีหยังก่อน
ตัวแม่กับตัวลูก
ว่ามันท่ากังตั๊กแตนอีหยังกัน
บ่แม่น ไดโนเสาร์
ข้อยว่าไอ้หนุ่ม
ไอ้หนุ่มหมัดเมากังฟู
บ่แม่นซั่นเด้
เห็นยุ่มๆ เนาะ
โอ้ แต่ว่าม่วน
ไดโนเสาร์
โดยม่วน
โอ้ ม่วน ม่วนหลาย ม่วนหลาย
โอ้ย ครับ ขอบคุณพี่น้อง
จากปากเซ จากจำปาสัก
ขอบคุณพี่น้องที่มาเบิ่งมาแยงมาซัพพอร์ตให้ข้อยเด้อ ให้อยู่ดีมีแฮง ให้สำบายอกสำบายใจ อยู่หม่องใดก็มีแต่หม่องว่างๆ เด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดหัวใจ กดแชร์ กดติดตามให้แน่ข้าน้อย สาธุ
ขอบใจพี่น้องหลายๆ ขอบใจอ้ายเผิ่ง
โอ้ย จะแม่นว่าม่วนเนาะ
เนาะ ขอบใจเด้อ อาจารย์บาท
ข้อยละม่วน ม่วน
ขอบใจหลาย
เอ้า ม่วนฮะ
เจ้าก็ผู้ไทยบ่อันนี้ ผู้ไทย
ผู้ไทยทางไหนเนี่ย
มีแม่น ข้อยนี่ไทยภู
เอ้า
ติ ผู้ใดผู้พี่มูล
บ้าน
ผู้เหลืออีก เจ้าก็ได้
ไปกินข้าวได้บาดนี่
ไปกินข้าวเฮา
ไป
แม่น
เนาะ
โอเคครับ